ผิดหวังจากแฟนดื่มแบรนด์ดีกว่า สวัสดีครับผม ฮัลโหลได้ยินกันหรือเปล่า นั่นแหละคงได้ยินนั่นแหละ Call of Duty นะครับผม นานหน่อยเขานานหน่อย แต่ไม่เป็นไรเขานานนั่นแหละดีแล้ว แต่อยู่ด้วยกันนานๆ เป็น คลิปแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเพราะผม พูดไม่ออก ยังไงมันจะพูดว่ายังไงดีอะ มันพูดไม่ได้อะ ผมก็เลยพูดคลิป Call of Duty แทน ไม่มีอะไรมากครับ Call of เนี่ย เล่นมันอย่างเดียวเอามันเลยครับผม ปืนผมน้อยนิดเดียว ปืนไม่เทพเลย ไม่เป็นไรหรอก เล่นให้สนุกก็พอ อันนี้ผมมาเล่นตาเดียวนะครับตาเดียว มันนานหน่อย ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับผมใจเย็นไว้ ใส่หูฟังนะครับท่านผู้ชม ผมยูอีนะครับ ยูอีเดอร์ตัว ไม่ได้ตัว อีตัว ยังที่ไหนที่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาได้ยินไหมทุกคน ครับตอนนี้จะเริ่มเกมกันแล้วนะครับผม อืม ลองดู ลองเล่นดู <coughs> โควิด มาแล้วครับผม มาเลยครับ เน็ตผมช้ามากเลย โอ้โห เพียบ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  เพียบครับ โอ้โห เพียบเพียบเพียบ เอาตัวเดียวครับ ตัวเดียว ตึงตุ้มไปนะ โอ้โห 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 เป็นดงครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมโดนยิงครับ ตายเลยครับผม ไปครับ โอ้โห แบบตะกี้พลาดเลยครับผม โอ้ ไม่โดนสักตัว ยิงไม่โดนแล้วครับผม เอ้าผมลืมพูดครับผม โทษที โอ้โห กระสุนหมด กระสุนหมด เรียบร้อย เอ็ม สิบหก บ้างท่านผู้ชม เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง หรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ เอ สอง หรือ เอ หนึ่ง นี่แหละ ตาช้างมัน เฮ้ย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  เรียบร้อยท่านผู้ชม แตก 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 โอ้โห ผมนี่แหละแตกเอง อย่างห้าวอ่ะ ไปสู้กับเขา ชนะท่านผู้ชม ชนะแล้วครับผม โอเคครับ ชนะครับผม ในตัวปิดนะครับ ผมว่าผมไม่น่าได้ที่หนึ่ง ไม่น่าใช่ที่หนึ่งหรอก เนาะ หรืออาจจะไม่ที่สองก็ที่สามนี่แหละ รอไปครับเน็ตบ้านผมช้า ผมได้ที่สองครับทุกคน นี่ ผมได้ที่สอง อย่างน้อยก็ดีแล้วครับผม ไปครับ ตอนนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับผม นี่ก็ลาแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ